สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆของครูโอนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ผักผลไม้ค่ะ หัวข้อที่จะเรียนกันในวันนี้ก็คือ ลักษณะและสีของผักค่ะเด็กๆ เรามาท่องคำคล้องจองผักกันก่อนนะคะเด็กๆพูดตามครูโอเลยนะคะเด็กๆ ผักเอ๋ยผักสด มีรสอร่อย ได้กินบ่อยๆ อร่อยถูกใจ ใบเขียวขจี มีสีหลากหลาย วิตามินมากมาย ร่างกายแข็งแรงค่ะ ผักเอ๋ยผักสด มีรสอร่อย ได้กินบ่อยๆ อร่อยถูกใจ ใบเขียวขจี มีสีหลากหลาย วิตามินมากมาย ร่างกายแข็งแรงค่ะเด็กๆ มา เรามารู้จักลักษณะและสีของผักกันนะคะเด็กๆ ผักแต่ละชนิดมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ เช่น กะหล่ำปี ลักษณะของมันจะกลม มีสีเขียว ถั่วฝักยาว ลักษณะเป็นฝักยาวนะคะ แล้วก็สีเขียวค่ะ มะเขือเทศจะมีลักษณะกลม สีแดงค่ะ หัวไชเท้าเป็นสามเหลี่ยมยาวๆนะคะ แล้วก็สีขาวค่ะ คะน้าเป็นช่อมีก้านยาวสีเขียวค่ะ ต่อไปผักกาดขาวเป็นรูปทรงรีนะคะ สีเขียวอ่อนนะคะ น่าทานมาก ต้มจืดอร่อยมากเลยค่ะเด็กๆ การบ้านวันนี้นะคะครูโอจะให้เด็กๆนำผักค่ะ มาสร้างงานศิลปะนะคะ นั่นก็คือผักกาดขาวค่ะ ใครชอบกินต้มจืดผักกาดขาวบ้างคะครูโอจะให้เด็กๆเอาตรงส่วนโคนของมันนะคะ ตรงที่เป็นรากแล้วก็ตัดออกมาค่ะ ต้นมันนะคะ แล้วเด็กๆก็เอาตรงส่วนนี้นะคะ ไประบายสีค่ะ อยากได้สีอะไรชอบสีอะไรเด็กๆทาลงไปที่ก้นโคนของมันเลยนะคะ แล้วก็ปั๊มลงไปในสมุดวาดเขียนเลยค่ะ แล้วก็จะได้ดอกไม้สวยๆมา เด็กๆจะทำสักกี่ดอกก็ได้นะคะโอ้รอชมผลงานเด็กๆอยู่นะคะ ช่วงที่เด็กๆทำใครว่างรบกวนถ่ายวิดีโอขั้นตอนการทำแล้วก็ตอนปั๊มสีเสร็จแล้วมาให้ครูโอดูได้เลยนะคะครูโอรอชมผลงานเด็กๆอยู่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย